สวัสดีครับ วันนี้ นะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องของการวิเคราะห์และก็ออกแบบระบบนะครับผม สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ เนื้อหาก็จะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องระบบ เรื่องที่ 2 คือการวิเคราะห์และออกแบบระบบ เรื่องที่ 3 คือนักวิเคราะห์ระบบนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายคือหลักการวิเคราะห์และออกแบบระบบนั่นเอง มาที่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของระบบหรือว่า System นะครับ ระบบหรือ System คือกลุ่มขององค์ประกอบต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อจุดประสงค์อันเดียวกันนะครับ ระบบอาจจะประกอบไปด้วยบุคคล เครื่องมือ เครื่องใช้ วัสดุ วิธีการ ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมีระบบจัดการอันหนึ่งนะครับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อันเดียว เช่น ระบบจัดการเรียนการสอนมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้ในเนื้อหาวิชานั่นเองครับผม องค์ประกอบของระบบนะครับ องค์ประกอบของระบบแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ ก็คือ input process output แล้วก็ feedback นะครับ input คืออะไร input ก็คือข้อมูล หรือระบบข้อมูลที่ใช้เข้าสู่ระบบ นะครับ เพื่อประโยชน์ในการ นำไปใช้ในการ สร้างสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการในการตัดสินใจนะครับ ข้อมูลหลายอย่างมีอยู่หลายลักษณะนะครับ เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบสั่งซื้อสินค้าเป็นต้น Input ก็คืออะไรก็ตามที่นำเข้าข้อมูลสู่ระบบนั่นเองเนาะ ต่อไป process นะครับ ก็คือการประมวลผลนั่นเอง ก็คือการปฏิบัติงานตามขั้นตอนต่างๆนะครับ เช่นการควบคุม การปฏิบัติงาน การตรวจสอบการปฏิบัติงาน การรวบรวม ผลข้อมูลนะครับ การตรวจสอบ การอัปเดตข้อมูล แล้วก็ การนำข้อมูลนั้นมาประมวลผลเพื่อให้ได้ output นะครับ ตัวที่ 3 output output คืออะไร output คือผลลัพธ์นะครับ ผลจากการปฏิบัติงานนะครับ หลังจากนำข้อมูลเข้ามาประมวลผลแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ เช่น ข้อมูลที่ได้จากการปฏิบัติงาน ข้อมูลที่ได้จากการประมวลผล ใบรายงานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น output นะครับ แล้วก็เป็นใบบันทึกการปฏิบัติงาน การทำทะเบียน และก็การทำบัญชีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น output ชนิดหนึ่ง Feedback นะครับเราได้ยินคุ้นๆนะครับคำนี้ใช้กันบ่อย Feedback ก็คือข้อมูลย้อนกลับหรือข้อมูลการสะท้อนผลนั่นเองนะครับในการปฏิบัติงาน สมมุติว่าเวลาอาจารย์สอนนักเรียนนะครับ อาจารย์ก็จะสังเกตนักเรียนจากสีหน้าแววตานะครับแล้วก็การพูดคุยการโต้ตอบนะครับอันนี้เป็น feedback ชนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าสมมติว่าเรามีคลิป YouTube คลิปหนึ่งนะครับที่เราโพสต์ลงไปเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูคอมเมนต์นะครับคำคอมเมนต์เหล่านั้นคือ feedback นะครับหรือว่าข้อมูลตอบกลับนั่นเองนะครับเอาไว้ใช้ในการตัดสินใจนะครับ ต่อไปพูดถึงกระบวนการนะครับ กระบวนการคือการแสดงถึงการทำงานแต่ละขั้นตอนซึ่งอธิบายให้เห็นสิ่งที่ถูกกระทำจะกระทำเมื่อไหร่ใครเป็นคนทำแล้วทำอย่างไรกระบวนการนะครับเวลามีกระบวนการเราคิดถึงสี่อย่างนะครับสิ่งที่ถูกกระทำ ทำเมื่อไหร่ใครทำทำอย่างไรนะครับซึ่งในการทำการศึกษาระบบใดๆก็ตามนะครับ จำเป็นต้องทำความเข้าใจการทำงานของระบบนั้นให้ดีก่อนโดยอาศัยข้อมูลข้างต้นก็คือคำถามสี่คำถามนั่นเอง สิ่งที่ถูกกระทำคืออะไรทำเมื่อไหร่ใครเป็นคนทำและก็ทำอย่างไรจำไว้นี่คือกระบวนการนะครับเป็นคำถามที่จำเป็นเนาะ ต่อไปมาดูประเภทของระบบนะครับระบบแบ่งออกเป็น2แบบนะครับก็คือระบบเปิด กับระบบปิดนะครับ ระบบปิดคือระบบที่มีการควบคุมการทำงานและแก้ไขด้วยตัวของระบบเองโดยจะไม่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเข้าไปปฏิบัติงานด้วยตนเองนะครับเหมือนเรามีร้านค้าอยู่ร้านค้าหนึ่งเราบริหารจัดการระบบของเราเองเลยโดยที่ เราจะไม่รับคำคอมเมนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเราก็แก้ปัญหาเองนะครับเคลียร์กันเองภายในร้านค้าแห่งนั้นเขาเรียกว่าระบบปิดส่วนระบบเปิดนะครับก็คือระบบที่ไม่มีการควบคุมการทำงานด้วยตัวเองจะต้องควบคุมการทำงานดูแลด้วยมนุษย์และเปิดโอกาสให้คนนอกเข้าไปปฏิบัติงานได้นะครับระบบเปิดเช่นโรงเรียนเป็นระบบเปิดนะครับมีคนที่เข้ามาก็คือนักเรียนครูผู้ปกครองนะครับ แล้วก็มีบุคคลภายนอกเช่นคณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามาคอยที่จะปฏิบัติงานหรือว่าให้ข้อมูลย้อนกลับนั่นเอง จบไปแล้วกับเนื้อหาของระบบนะครับ ก็คือความหมายของระบบ เสร็จแล้วก็ประเภทของระบบนั่นเองต่อไปการวิเคราะห์และก็ออกแบบระบบนะครับเนื้อหาที่2การวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่า System Analysis and Design ชื่อวิชานี้เลยนะครับก็แบ่งความหมายออกเป็น2ส่วนนั่นเองนะครับมาดูความหมายส่วนแรกนะครับ การวิเคราะห์และออกแบบ ระบบนะครับคำว่า System Analysis เป็นการศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบปัจจุบันนะครับศึกษาปัญหาระบบปัจจุบันเพื่อออกแบบ ระบบปัจจุบันเขาเรียกว่า current system นะครับเพื่อออกแบบการทำงานระบบใหม่ new system นะครับนอกจาก จะออกแบบการสร้างระบบใหม่แล้วเป้าหมายในการวิเคราะห์ระบบจะต้องปรับปรุงแก้ไข ระบบงานเดิมให้มีทิศทางที่ดีขึ้น โดยก่อนที่ระบบงานใหม่นั้น จะยังไม่นำมาใช้งานนะครับ ระบบงานที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันเรียกว่าระบบปัจจุบัน แต่ถ้าต่อมามีการพัฒนาระบบใหม่และนำมาใช้งาน เขาจะเรียกระบบนั้นว่าระบบเก่า Old System ก็คือ การวิเคราะห์ระบบก็คือการวิเคราะห์ระบบปัจจุบัน นะครับ เพื่อให้ระบบงานปัจจุบันนั้นสามารถใช้งานได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อมีระบบใหม่เข้ามาระบบปัจจุบันที่เราทำงานเนี้ยเขาจะเรียกว่าระบบเก่าแล้ว ก็คือ old system นั่นเอง อันนี้คือความหมายที่ 1 ความหมายที่2นะครับการออกแบบระบบ System Analysis เป็นการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ มาพัฒนารูปแบบทางกายภาพหรือว่า Physical Model นะครับ โดยเริ่มจากการออกแบบทางฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ ทั้งในส่วนนำเข้าข้อมูลประมวลผลผลลัพธ์ Input Process Output และก็ Storage ก็คือการเก็บข้อมูล การออกแบบและจำลองข้อมูล การรายงานข้อมูล และก็การออกแบบหน้าจอติดต่อกับผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องมุ่งเน้นการวิเคราะห์ว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ และก็การออกแบบนั้นจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ What แก้อย่างไร How แก้ยังไงนะครับ แก้อะไรแก้ยังไง อันนี้ก็คือการวิเคราะห์และออกแบบระบบนั่นเอง สรุปการวิเคราะห์และก็ออกแบบระบบเหมือนกับว่าเรามีระบบทำงานอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราจะต้องศึกษาและก็วิเคราะห์ระบบงานว่า เอ๊ที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันอ่ะมันดีหรือยัง มันมีข้อบกพร่องไหมเพื่อที่จะนำ feedback หรือข้อมูลนี้ไปพัฒนาระบบงานให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ เนื้อหาที่ 3 เป็นเรื่องของนักวิเคราะห์ระบบครับ นักวิเคราะห์ระบบหรือว่า System Analysis นะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งงานหนึ่งตำแหน่งเลยนะครับ คือผู้ที่ศึกษาระบบงานเดิมและระบบงานใหม่ และทำการวิเคราะห์ความเหมาะสม ความเป็นไปได้ในการใช้งานนะครับ คอมพิวเตอร์กับระบบงาน เพื่อให้โปรแกรมเมอร์เป็นผู้เขียนโปรแกรมให้กับระบบ โปรแกรมเมอร์กับนักวิเคราะห์ระบบแตกต่างกันนะครับ นักวิเคราะห์ระบบจะมีหน้าที่วิเคราะห์ระบบ โปรแกรมเมอร์จะมีหน้าที่นำผลการวิเคราะห์ไปพัฒนานั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องแยกสองตัวนี้ออกจากกันก่อน ตอนนี้เราเป็นบทบาทของนักวิเคราะห์ระบบก็คือทำยังไงถึงจะศึกษาระบบงานเราแล้วก็พัฒนาระบบงานเราให้มันดีขึ้นนะครับ บทบาทของนักวิเคราะห์ระบบนะครับ บทบาทของนักวิเคราะห์ระบบนะครับ นักวิเคราะห์ระบบจะเป็นผู้ที่ศึกษาปัญหาและความต้องการของนักธุรกิจนะครับ โดยนำเอาปัจจัย 3 อย่างคือ people ก็คือคน 2 method กระบวนการ 3 แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ใช้ในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาธุรกิจนั้นๆนะครับ เพื่อให้ เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ นักวิเคราะห์ระบบจะต้องรับผิดชอบถึงการกำหนดข้อมูลหรือว่า Data ที่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์การหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงข้อมูล และก็พัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดของทางธุรกิจเรียกว่า business user นะครับ ต่อไปนักวิเคราะห์ระบบจะไม่เพียงแค่วิเคราะห์ระบบหรือดีไซน์ระบบทำงานแค่นั้นนะครับหากแต่ยังต้องขายบริการทางด้านระบบงานข้อมูลโดยนำเอาประโยชน์จากทางเทคโนโลยีล่าสุดมาใช้ควบคู่กับบทบาทของนักวิเคราะห์ระบบที่กล่าวมาข้างต้นทำให้นักวิเคราะห์ระบบจะต้องมีทั้งความรู้ทางด้านภาคธุรกิจการดำเนินงานในหน่วยงานต่างๆและคอมพิวเตอร์ควบคู่กันนักวิเคราะห์ระบบส่วนใหญ่สามารถที่จะ ดีไซน์ระบบงานและก็เขียนโปรแกรมขึ้นได้ด้วยตนเองนะครับส่วนนี้เองที่ ทำให้บุคคลภายนอกเกิดความสับสนระหว่างโปรแกรมเมอร์กับนักวิเคราะห์ระบบนะครับนักวิเคราะห์ระบบเองก็ต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมนะครับส่วนโปรแกรมเมอร์เองก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับนักวิเคราะห์ระบบคือ2อย่างนี้คือบทบาทคนละอย่าง นะครับบทบาทคือแยกออกคนละอย่างแต่ว่าสามารถ แต่ละอย่างก็ต้องมีความรู้ของกันและกันเช่นนักวิเคราะห์ระบบก็ต้องเขียนโปรแกรมได้นักเขียนโปรแกรมก็ต้องวิเคราะห์ระบบได้เพื่อยังไงนะครับเพื่อเชื่อมโยงการทำงานให้การทำงานมัน smooth และก็เข้าใจได้ตรงกันนั่นเองครับผม โอเคมีนักศึกษาคนไหนสงสัยนะครับถ้าสงสัยสามารถที่จะสอบถามอาจารย์มาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Group หรือว่าทาง Google Classroom นะครับผม สำหรับเนื้อหานะครับเรื่องระบบการวิเคราะห์และออกแบบระบบและก็นัก วิเคราะห์ระบบก็จบลงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเจอเนื้อหาต่อไปในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ